อัลบั้มเดี่ยวจีมิน BTS ยอดขายวันแรกทะลุล้าน อัลบั้มเดี่ยวจีมิน BTS ยอดขายวันแรกทะลุล้าน มีรายงานว่าอัลบั้ม Face ของจีมิน BTS กลายเป็นอัลบั้มแรกในประวัติศาสตร์ของศิลปินเดี่ยว ที่มียอดขายวันแรกทะลุ 1 ล้านก๊อปปี้บนฮันเทโอ อัลบั้มของศิลปินเดี่ยวที่มียอดขายวันแรกทะลุในประวัติศาสตร์บนฮันเทโอ อันดับ 1 จีมิน BTS Face 1 ล้านกว่าก๊อปปี้ อันดับ 2 ลิมยองวุง I am Hero 900,000 กว่าก๊อปปี้ อันดับ 3 แบ็คฮยอน EXO Bambi 700,000 กว่าก๊อปปี้ อันดับ 4 จิน BTS The Astronaut 700,000 กว่าก๊อปปี้